สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ ผมคิดถึงทุกคนนะครับ คืนนี้ผมมากินน้ำพริกกะปิครับผม โอ้ น้ำพริกกะปิครับพี่ น่ากินมากครับ ดูไปก็แล้วกันนะครับ ดูไปก็แล้วกันนะครับ ลองดูก่อนนะครับ เป็นยังไง โอ้โห พี่ หน้าตานั่นครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคน ปีใหม่ใกล้ถึงแล้วนะครับ เอา ถึงแล้วพี่ ไม่ใกล้แล้วนะครับ โอ้โห ลืมไปครับพี่ มา น้ำพริกกะปิเนี่ยครับพี่ ผมรอมาตั้งนานเนี่ยยังไม่ได้มาครับ สั่งไปตลาดหลายรอบแล้วพี่ โอ้โห ครั้งนี้มาเจอกันเลยว่าโชคดีมากแล้วครับผม มาครับพี่ ผักกาดขาวนี่ก็ประจำอยู่แล้วครับ อันนี้ มา ว้าว ผมพูดครับ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย
โอ้โห เนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่ คืนนี้มาทานข้าวด้วยกันนะครับ นะ ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ข้าวร้านเราพี่ หอม ราคาถูกนะครับ ทุนใหญ่ครับพี่ มา โอ้โห เจอกับน้ำพริกนี้ ข้าวร้อนๆ ก็พอดีเลยครับพี่ มาครับผม ทานด้วยกันนะครับ หน้าตาเป็นยังไงครับ โอ้ <coughs> มีหลายพี่ มีหลายครับ มีถั่วฝักยาว ว้าว เนี่ยพี่ หน้าตาเนี่ยเลย อร่อยจริงๆ โอ้ กรอบนอกนุ่มในเลยเนี่ย โอ้โห มาครับ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามผม ที่ยังไม่ได้ติดตาม ขอบคุณทุกคนนะครับ ครับผม มาครับ เป็นเพื่อนกันไปยาวๆ เลยพี่ โอ้โห นี่สุดยอดเลยครับ หน้าตาพี่สวยงาม พระราม 9 ครับ พระราม 9 ติดปากผมแล้วครับพี่ ตลอดเลยครับผม พระราม 9 พระราม 2 เคยอยู่มาครับพี่ ทำงานโรงงานมาครับผม โอ้ มีอีก โอ้ย มีแตงกวาเลยครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน สวัสดีคนที่ไม่รู้จักกันอย่างนี้นะครับ ก็กับข้าวผมก็หมดไป ข้าวสวยก็หมดแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณมากทุกท่านทุกคนครับ <coughs> เห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนิดนึงนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับผม
ဢဝ်ပဵၼ်မူတ်းယဝ်ႉၼႃႇ ပေႃးဝႃႈ 10 မူင်းပၢႆ ၵေႃႈၵုင်ႇမႃးယဝ်ႉ။
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันอีกนะครับ เห็นแล้วอย่าลืมทักทายทักคุยกันครับผม ขอบคุณมากทุกท่านนะครับ ครับผม